ก็ขอสวัสดีครับ FC พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งทุกท่านนะครับ กับผมศักดิ์เมืองศรี สิพามาเบิ่งสมุนไพรโตหนึ่งนะครับ นั่นก็คือต้นฝาง หรือว่าจันทร์ฝางนะครับ จะมีหน่วยสีดำ หน่วยแห้งมันสีบ่แม่นดำ ออกน้ำตาล ถ้าหน่วยยังบ่ทันได้แห้งก็คือสีเขียวธรรมดานะครับ สมุนไพรตัวนี้สิเกิดอยู่ตามป่าดงดิบ หรือว่าป่าทึบ สิหลายอยู่พุ้นละ ทางประเทศลาวพุ้นละ <laughs> นำมาเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ ปลูกในไทย แต่ว่าก่อนสิเว้าถึงเรื่องสรรพคุณ เฮามาทำความรู้จักกับต้นซะก่อนเนาะครับเนาะ ต้นฝาง ลักษณะลำต้นสิมีหนาม เป็นตุ่มๆ เป็นตุ่ม ตุ่มเป็นหนาม เป็นหนาม ตามลำต้น หนามบ่ใหญ่ดอก สิว่าต้นงิ้วบ่แม่นเด้ <laughs> นี่คือต้นฝาง เป็นพืชขนาดกลาง บ่แม่นน้อย แล้วก็บ่แม่นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มันก็สิอยู่ประมาณกกขาเฮานี่ล่ะ แล้วแต่ผู้ขาน้อยขาใหญ่เด้ คันสิว่าส่ำใดล่ะว่าซั่น เอาขนาดกลางๆล่ะครับ พอดี ต้นฝางนี่ถ้าเฮาตัด มันก็สิแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ป่งใหม่ แล้วบาดนี้เฮาก็สามารถตัดได้อีก แต่เพิ่นบอกว่าที่สามารถใช้งานได้นั่นก็คืออายุของต้นฝางนี่ 3 ปีขึ้นไป แต่ว่าต้นนี้ก็หลายปีแล้วล่ะเนี่ย หลายปีแล้ว สำหรับสรรพคุณของมันนะครับ เขาใส่เป็นส่วนผสมของน้ำอุทัยทิพย์นะครับ มันบำบัดระบบภายในของร่างกายของคนเฮานะครับ เป็นแผลในลำไส้ แล้วผู้ที่เลือดออกตามจมูกนะครับ เลือดไหล เลือดดังออกนั่นละ ให้ต้มกินแล้วจะหายนะครับ หรือว่าผู้หญิงที่รอบเดือนมาบ่เป็นปกติ ก็ต้มกินนะครับ จะทำให้รอบเดือนมาเป็นปกติ ทำให้หน้าตาสดใส มีหน้าตางามนะครับ <laughs> เห็นบ่ครับ เพิ่นว่าแม่ลูกอ่อนนั่น อยู่ไฟได้ว่าซั่น หน้าตาก็สดใส เพิ่นว่า แล้วก็ต้นฝางนี่ยังมีส่วนผสมในตัวยาคนที่ป่วยเป็นวัณโรค เพิ่นว่า จะทำให้ระบบภายในของเฮาทุกส่วนในร่างกายภายในนี่แข็งแรง เป็นลำไส้ เป็นกระเพาะอาหาร เป็นปอด เป็นตับ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แข็งแรง เพิ่นว่าให้กินเป็นประจำนะครับ แล้วก็มีคือกันนะครับ อยู่หั่น เพิ่นให้ไปซิมเบิ่ง หม่องเพิ่นขายนะ น้ำฝางนี่ เพิ่นสิต้มไว้ ต้มใส่ใบเตย ต้มใส่ใบเตย น้ำมันก็สิออกแดงๆ ใบเตยก็เฮ็ดให้หอม แล้วเพิ่นสิใส่น้ำตาลลงไปจักหน้อยหนึ่ง ให้มีรสหวานจักหน้อยหนึ่ง เฮาไปเปิดกินก็สิหอมใบเตย พร้อมกับสีสันของน้ำฝาง น้ำแก่นฝางนะครับ ถือว่าดี การเพาะพันธุ์ก็ง่ายครับ คือเพาะพันธุ์จากเมล็ด เพิ่นบอกว่าเอาเมล็ดนี่ใส่ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกแล้วเฮาเอาดินใส่ เอาดินใส่ รดน้ำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็ออกแล้วครับ ก็แตกแล้ว เป็นต้นขึ้นมาแล้ว แล้วเฮาก็ปลูกช่วงหน้าฝน เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำมัน แต่ว่าบ่มีคนใครปลูกเป็นไม้ประดับ เนื่องจากว่าต้นมันมีหนาม หนามก็บ่หลายดอกครับ แต่ว่าถ้าไปถืกคักๆ ก็เจ็บแน่อยู่ <laughs> มันมีหนาม ปลูกไว้นำท่งไฮ่ท่งนา เขาบอกว่าโลหนึ่ง 700 800 ถึง 1,000 เพิ่นว่า ป๊าดโธ่ปะ ผู้ปลูกเป็นไร่ก็มีครับ ผู้ปลูกเป็นไร่ก็มี โอ้ บ่แม่นธรรมดาเนาะครับ ฝางนะ บ่แม่นธรรมดา เดี๋ยวผมสิตัดง่านี่ล่ะ ไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สิเอามีดแล้วตัด บ่มีเลื่อยคือพ่อใหญ่หวาด ตัดขาดแล้วครับ โอ้ย แก่นเกือบเต็มเลย <laughs> แก่นเกือบเต็มเลย ขนาดต้นบ่ใหญ่เด้ครับนี่ ลำบ่ใหญ่ แต่ว่าอายุมันได้นะครับ อายุมันได้ 3 ปีขึ้นไป ผมจะนำเอาให้หมดล่ะเนี่ย แก่นมันมีฮอดไสนำเอาให้หมด แต่ว่ามันมีมด <laughs> เดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ให้เบิ่งนะครับ สิต้มให้เบิ่งจักชิ้นหนึ่ง ชิ้นบ่ใหญ่ดอก เอาชิ้นใด เอาชิ้นนี้ล่ะเนาะ หรือสิเอา มัน เอาชิ้นนี้ก็ได้ <laughs> ผมก็จะขูดเปลือกนี่ออกนะครับนะ ขูดแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำ เพราะว่าถึงแม่นเลื่อยใช้ไฟฟ้าก็จริง แต่ว่ามันมีน้ำมัน มีน้ำมันหล่อลื่นโซ่อยู่คือกันนะครับ โซ่บ่ได้ฝน <laughs> โอ้ย มีแต่ใช้กับใช้บ่ได้ฝน ก็เลยบ่คมปานใด อ่ะ เอาแค่นี้ครับ เดี๋ยวสิพาไปลองเบิ่ง ม้วนนั้นผมก็สิผ่าคือกัน แต่ว่าผมสิผ่าตากแดดซะก่อน ถ้าเพื่อนเอฟซีอยากได้สิให้พ่อใหญ่หวาดแจก <laughs> ตัวที่ผมผ่าแล้วนะครับเนี่ย ออกมาสีแดงล่ะ เริ่มแห้งแน่ละ เพิ่งผ่าแล้วก็ออกมาตากนี่ครับเนี่ย ยังบ่ทันได้ถึงชั่วโมงซ้ำ สีมีแล้วครับ สีแดง ตัวนี้หน่วยมัน เดี๋ยวผมสิแจะเอาในมัน ฟดแล้วครับ บัดนี้มาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวปิดไฟก่อน บางคนก็สงสัยนะครับว่า เฮาต้มเที่ยวหนึ่งนี่ เฮาใช้เวลาอยู่โดนปานใด เพิ่นว่า หมายถึงว่าต้มได้จักเทื่อ อันนี้ต้มจนสีจางเด้อครับ จนสีจาง เห็นบ่ครับ โอ้โห สีเหลืองๆ อยู่ หรือว่ามันบ่แห้งบ่ น้ำมันร้อน นะครับ ต้มจนสีจาง คือผมเนี่ย ถ้ามื้อใดผมกินกาแฟ ผมก็เอาตัวนี้แหละครับ ต้มชงกาแฟกินเลย สำหรับผู้กินกาแฟนะครับ ดีอยู่ แล้วก็นี่คือเม็ดพันธุ์ของเขา นี่ อันนี้หน่วยมัน แต่ว่าแจะออกแล้ว อันนี้ที่ยังบ่ทันได้แจะเนี่ย ถ้ามันแห้งเขาคักๆ มันสิแตกออกนะครับ มันสิอ้าออก แตกออก ในนี่สิฟงหนีคือกันกับต้นแดง ต้นแดงบ้านเฮานี่แหละครับ เอาลองเบิ่งเด้อครับ ใผสนใจอยากได้ไปปลูก แฟน FC พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งทุกท่านนะครับ ขอผู้ละในสองในก็ได้ไปกล้า กล้าก็ง่ายๆ นะครับ ใส่ถุงยาง หรือว่าบ่ใส่ถุงยางเอาลงดินเลยก็ได้ ไม้สักหลักไว้ แค่อาทิตย์เดียวมันก็เกิดแล้วครับ ครับ ไผยังสงสัยอยู่กะติดต่อสอบถามนำกับพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งดูนะครับ ยังสงสัยข้อใด แล้วก็สุดท้ายนี่นะครับ ขอให้เพื่อนๆ FC พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ส่วนกับผมศักดิ์เมืองศรีขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ